พบกับทีม Raze Zone
คุณผู้ฟังคะวันนี้นะคะ เรามีแขกรับเชิญที่เยอะมากเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 คนเลยนะคะ คุณผู้ฟังซึ่งปกติ ไม่เคยมีแขกรับเชิญที่เยอะขนาดนี้เลยนะ <laughs> สำหรับในรายการนะคะวันนี้เราได้มาคุยกับน้องๆทีม Raze Zone ของมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ ซึ่งน้องๆเพิ่งไปรับรางวัลชมเชยในรุ่น TEENAGE จากทั้งหมดที่มาแข่งทั้งหมดใน 27 ทีมนะคะ ในการแข่งขัน To be Number One Teen Dancer Side Thailand Championship 2023 ระดับภาคเหนือกันมาค่ะ สวัสดีน้องๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
เห็นไหมคุณผู้ฟัง ถ้าคุณผู้ฟังมาอยู่ในห้องส่งกับดิฉันจะรู้ว่าเยอะมากเลยนะคะ น้องๆ ไม่เคยสัมภาษณ์เยอะขนาดนี้นะ
ก่อนอื่นเลยนะคะคือต่างคนเนี่ยจะต่างมีทีมของตัวเองกันอยู่แล้ว
ค่ะ
และทีนี้ด้วยความที่เราก็เคยเห็นหน้าค่าตากันมาจากสถานที่ซ้อมเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ รู้จักกันผ่านๆแล้วพอทีนี้มีการแข่งขัน To be Number One Dancer Side ระดับภาค
ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นเวทีที่ เปิดโลกแล้วก็เปิดโอกาสสำหรับเด็กมหาวิทยาลัยนเรศวรมากค่ะ ก็เลย เปิดออดิชั่น รับ สำหรับนักเต้นที่จะดึงนักเต้นจากมหาวิทยาลัยนเรศวรเนี่ย ไปแข่งระดับภาค เราก็ได้ทำการคัดเลือกแล้วก็เชิญชวนเพื่อนๆที่เคยเห็นหน้าค่าตากันมาค่ะ
ค่ะ
เชิญชวนมาฝึกซ้อมมาเต้น จริงๆอ่ะเราแข่งมาแล้ว2 ปีค่ะ ปีที่แล้วก็คือใช้ชื่อนี้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ก็จากปีที่แล้วก็คือ เราก็ได้ไปแข่งระดับภาคกลางค่ะ เราก็ได้เข้า รอบที่สองเหมือนกัน ส่วนปีนี้ก็คือเปลี่ยนจากภาคกลางคือแข่งภาคเหนือค่ะ ก็คือมันก็มีความแตกต่างกันก็คือ ภาคเหนือนี่ จะเห็นได้ชัดว่าการทำธีมเขาหรือว่าการฝึกซ้อมเขา ก็จะแน่นแน่นมาก ส่วนภาคกลางก็คือทีมแข่งแข่งเยอะมากค่ะ
แล้วเราแบ่งเวลายังไงอะคะ เรียนก็ต้องเรียนแล้วเรียนไม่เหมือนกันด้วย บางคนก็เลิกเร็วเลิกช้าอะไรอย่างเงี้ย เรามีวิธีการจัดการในเรื่องพวกนี้กันยังไง
ก็คือ นัดกันค่ะว่า สอบถามกันเลยว่าวันนี้ใครเลิกกี่โมง
อืม
วันไหนใครเลิกดึกบ้างถ้ามีวันไหนที่ เพื่อนส่วนมากเนี่ยเลิกกันดึกก็คือจะนัดเวลากันดึกเลยค่ะ
อืม
คือทุกคนต้องซ้อมพร้อมกันคือด้วยความที่เราเป็นทีมเราก็ต้องไปด้วยกันวอร์มด้วยกันซ้อมพร้อมกันค่ะ
อืมก็นี่แหละด้วยความเป็นทีมเนาะแล้วทีเนี้ยอย่างบางคนก็อาจจะมีภารกิจส่วนตัวหรืออยากไปเที่ยวบ้างเพราะวัยนี้ก็ต้องมีบ้างอยากไปเที่ยวอยากไปอะไรบ้างตรงนี้เราบริหารจัดการกันยังไงหรือเราคุยกันยังไง
จริงๆสำหรับทีมคือเขาก็ จะมี เวลาที่ให้ลาได้ค่ะแบบ
อืม
อาจจะลาไปธุระส่วนตัวซึ่งขอได้ตลอดอยู่แล้วค่ะก็เลยแบบไม่มีปัญหาเรื่องนี้เท่าไหร่ค่ะ
อืม อืมค่ะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆของการซ้อมการรวมตัวของพวกเราเนาะแล้วก็แบ่งเวลากันด้วยนะคะแล้วทีนี้ใครอยากจะเล่าให้ฟังบ้างไหมบรรยากาศณวันนั้นที่เราไปแข่งขันกันที่เชียงใหม่นะไม่ใช่บ้านเราด้วยเออแล้วก็ไปที่ห้างมายาใช่ไหมคะอืมเป็นยังไงบ้างอะ
ใช่ค่ะ ก็ไปนะตอนที่ไปนะคะรู้สึกตื่นเต้นมากแล้วก็รู้สึกกลัวกลัวว่ากลัวจะทำได้ไม่ดีกลัวจะทำพลาดหรือกลัวจะทำให้ทีมเสีย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
สำหรับหนูเป็นปีแรกที่ได้แข่ง To be number one ด้วย
ตอนนี้อยู่ปีอะไรแล้วคะ
ตอนนี้อยู่ปีสองค่ะ
โอ้ปี 2เองค่ะอืม
ค่ะรู้สึกประหม่ามากค่ะประมาท รู้สึกประหม่าว่าตัวเองจะทำได้ไม่ดีกลัวจะเป็นตัวถ่วงของทีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วยิ่งได้ไปเจอทีมที่เก่งๆหลายหลักจากหลายจังหวัดในภาคเหนือค่ะ
อืม
รู้สึกว่าเฮ้ยเขาเก่งมากเลย
อืม
ก็ไม่คิดว่าเขาจะเก่งขนาดนี้ยังคิดว่าตัวเองอะค่ะต้องพยายามพัฒนาตัวเองให้ เก่งขึ้นไปอีกอะค่ะ
ในนี้10คนมีใครครั้งแรกบ้างขึ้นเวทีครั้งแรกมีไหมยกมือเลยมีใครบ้าง ครั้งแรกสำหรับเวทีแบบเนี้ยเออตอนภาคกลางไปกันหมดทุกคนแล้วใช่ไหมคะ
ไม่
ใครมีใครมาครั้งแรกบ้างตึ๊บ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 เห็นไหมมีหลายคนเหมือนกัน ที่เป็นครั้งแรกนะคะแล้วก็ของน้องเองก็เป็นครั้งแรกด้วย
ใช่ค่ะ
พอไปเห็นเวทีแล้วรู้สึกยังไง
รู้สึกว่าอยากจะขึ้นไปแล้วก็ทำมันมาให้ดีที่สุดค่ะ
อืม
รู้สึกก็พอรู้สึกว่าได้เข้ารอบ แล้วค่ะแล้วไปวันที่สอง ก็ต้อง ทำยังไงดีให้มันได้รางวัล
อืม
<laughs> ก็ต้องดันตัวเองขึ้นต่อต้องทำเต็มที่
อืม
เท่าที่ซ้อมมาให้ได้ดีที่สุดนะคะ
รอบแรกที่เขาประกาศมาปุ๊บว่าเราเข้ารอบเนี่ย ใครมีความรู้สึกยังไงกันบ้างยื่นไมค์ข้างหลังก็ได้นะอืม ใครมีความรู้สึกยังไงกันบ้าง มองหน้ายิ้ม อืม อ้าวไม่เป็นไรค่ะทุกคนน่าจะแบบดีใจเหมือนกันเนาะแล้วรอลุ้นเพราะว่าพออีกวันหนึ่งเขาก็แข่งแล้วใช่ไหมวันที่สอง
ใช่ค่ะ
อืมเพื่อที่จะไปสู่รอบเรียกรอบชิงชนะเลิศใช่ป่ะเออแล้วตรงเนี้ยพอคืนนั้นอะบรรยากาศของคืนนั้น
ค่ะ โอ้ซ้อม กับที่พักไปก็คือซ้อมเลยค่ะ
ซ้อมถึงกี่โมง
ประมาณ5 ทุ่มอะค่ะ
อืม
ก็ซ้อมต่อเลยแล้วก็ตื่นเช้ามาก็เตรียมตัวไปแข่งเลยค่ะ
อืม อืมแล้วบนเวทีของวันนั้น ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะน้องคนอื่นก็ได้นะอืม บนเวทีวันนั้นมีความรู้สึกยังไงกันบ้าง ขึ้นไปขาสั่นไหม อืม อ่ะพูดได้พูดได้ลูก
ก็ วันที่สองนะคะก็เป็นรอบชิงค่ะ
อืม
ซึ่งวันแรกหนูก็ ตื่นเต้นมากอยู่แล้วค่ะแล้วยิ่งได้เข้าไปในรอบต่อไปมันก็ยิ่งทำแบบเหมือนกดดันตัวเองด้วยค่ะว่าแบบ กลัวทำได้ไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ก็พยายามทำเต็มที่ค่ะแล้วก็พอใจกับผลลัพธ์ที่ออกมาค่ะ
อืมตอนลุ้นอ่ะใครมีบนบานศาลกล่าวอะไรกันไหม มีกระบวนการมูอะไรบ้างไหมตอนลุ้นเนี่ยลุ้นรางวัล
บน ไหว้ไหว้พระ
ไหว้พระ
<laughs> ไหว้พระก่อนขึ้นค่ะไหว้พระพิฆเนศหน้าห้างอะค่ะ
อืม แล้วมีมูอย่างอื่นกันอีกไหม บนอะไรกันไว้ปะอ่ะถามจริงๆบนบานอะไรกันไว้ปะ
ไม่ได้บนค่ะ
ไม่มีเลยเออตั้งใจกันอย่างเดียวเลยนะที่จะอยู่บนเวทีนะคะโอ้ก็เรียกได้ว่า
ค่ะ
ก็อยากไปอยู่ตรงนั้นเหมือนกันเนาะได้ลุ้นน้องๆที่ไปแข่งแล้วก็ได้ทราบว่าท่านรองผู้ว่า ของพิษณุโลกท่านไปด้วย
ใช่ค่ะ
ไปเชียร์ด้วย ก็ได้ไปร่วมงานนี้ด้วยนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเราแข่งมาเราได้รางวัลมามันมีหลากหลายกระบวนการเนาะตั้งแต่รวมกลุ่มกันจนกระทั่งไปชิงชัยกับคนอื่นที่เราไม่เคยเจอเลยหรือว่าเวทีใหญ่ๆอันนี้ระดับภาคต่อไปอาจจะมีระดับประเทศที่พวกเราได้เข้าไปนะคะตรงนี้เนี่ยพวกเราได้อะไรบ้างจากการมารวมกลุ่มกันทำทีมนี้ค่ะ
ก็อย่างแรกที่เราได้เลยนะครับก็คือมิตรภาพครับ
อืม
จากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เรามีใจรักในการเต้นเหมือนๆกันนะครับ คือกว่าเราจะฟอร์มทีมด้วยกันมาตั้งแต่วันแรกที่เราเริ่มซ้อมนะครับไปจนถึงวันแข่ง
ค่ะ
เหมือนเราเหนื่อยด้วยกันมามันแบบพยายามด้วยกันมา
อืม
มันสู้ด้วยกันมามันก็เลยทำให้เรารู้สึกผูกพันกันมากขึ้นนะครับ
อืม
คือจบจากงานนี้ไปแล้วเราก็ยังมีมิตรภาพที่ดีต่อกันอยู่ ทั้งเพื่อนในทีมพี่ๆที่สอนเราหรือแม้แต่เพื่อนที่อยู่ทีมอื่นที่ไปแข่งด้วยกันนะครับ
อืม
ก็คือเหมือนเป็นมิตรภาพใหม่ๆให้กับพวกเราเป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่เราได้เป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยไปแข่งนะครับ
อืม
ก็คือทางมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับให้การสนับสนุนอันนี้ต้องขอขอบคุณมหาวิทยาลัยก่อนนะครับแล้วก็ทางชมรม
ค่ะ
To Be Number One ทางจังหวัดพิษณุโลกนะครับที่
อืม
ให้การสนับสนุนพวกเราไปแข่งใน รายการ To Be Number One Dancersize นะครับของภาคเหนือทำให้เราเนี่ยได้รางวัลชมเชยกลับมาจาก 21 ทีม อันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ที่ดีของพวกเรามากๆเลยครับ
แล้วจะวางแผนจะไป ที่แข่งที่อื่นเวทีอื่นกันต่อไหมคะจะได้เผื่อมีคนอยากจะไปร่วมเชียร์ด้วย
คือเรื่องการแข่งขันเนี่ยอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของอนาคตนะครับเพราะว่าพวกเราก็ยังคุยกันอยู่ซึ่งตอนนี้พวกเราส่วนใหญ่ในทีมอายุเกินกันแล้วครับ
อืม อืม
ก็เลยจะเหลือแค่น้องๆไม่กี่คนที่จะสามารถแข่งได้อยู่อันนี้ก็ยังคุยกันอยู่ว่าในอนาคตเรามี plan จะไปแข่งที่ไหนไหมครับ
อืมแล้วการเป็นเขาเรียก cover dance ทำ cover dance พวกเนี้ยมันสามารถเอาไปประกอบอาชีพได้ไหมคะถ้าเราจบการศึกษาไปหรืออาจจะเป็นในช่วงที่เราเรียนนี้ก็ได้แล้วก็มันมีอาชีพลักษณะนี้ไหมอันนี้พี่ไม่
อ๋อ
นั่นจริง
ก็มีนะครับส่วนใหญ่ จากประสบการณ์ส่วนตัวแล้วก็คือพี่คนที่สอนเราเต้นนะครับ
ๆค่ะ
คือพี่ก็เคยเป็น นักเต้นของมหาวิทยาลัยนเรศวรเหมือนกันครับตอนนี้พี่ก็เป็น
อืม
choreographer ให้เป็นครูสอนเต้นให้กับสตูดิโอด้วยครับ
อืม ก็แปลว่าตรงเนี้ยมันนอกจากเราจะทำกิจกรรมแล้วมันสามารถไปสร้างอาชีพได้ด้วย
ใช่ครับ
อืมก็อยากให้น้องๆนะก็หลายคนอาจจะโฟกัสเรื่องเรียนไปแต่เราก็ไม่ได้ทิ้งเรื่องของการเรียนเรามีกิจกรรมแต่ก็ไม่ได้ทิ้งเรื่องของการเรียนไปนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่ มีกิจกรรมที่สร้างสรรค์นะแล้วก็สามารถที่จะแบ่งเวลาเรื่องของการเรียนได้เรื่องของการทำกิจกรรมได้ด้วยนะคะแล้วก็แสดงความยินดีกับน้องๆด้วยนะที่ได้รับรางวัลมาในการแข่งขันครั้งนี้แล้วถ้าเกิดว่ามีเวทีต่อๆไปยังไงบอกวิทยุมนเรศวรด้วยนะคะเราจะได้ เชียร์ทางเพจก็ยังดีเนาะหรือว่าหลายคนอาจจะอยากไปดูผลงานของน้องๆซึ่งไม่ใช่ว่าแข่งเสร็จมาแล้วก็เสร็จเลยน้องๆก็ยังคงมีงานต่างๆในมหาวิทยาลัยก็ไปช่วยมหาวิทยาลัยด้วยนะคะก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนมากค่ะที่ทำชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยแล้วก็ให้กับจังหวัดพิษณุโลกด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ